สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
นางเอกดังอวดท้อง 5 เดือนกว่า ทำแฟนๆ ตื่นเต้น เริ่มเห็นชัดแล้ว เรียกได้ว่าหลังจากประกาศข่าวดี เรื่องการตั้งครรภ์ลูกคนแรกไปไม่นาน แมท ภีรนีย์ คงไทย ก็ได้ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นอีกครั้ง เมื่อเธอได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรม mattperanee ย้อนไปเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แมทได้เผยข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์กับสามีหนุ่ม เฟม ภีมเดช ได้สร้างความยินดีให้กับทั้งครอบครัว และแฟนคลับทั่วประเทศ การประกาศนี้ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากผู้คนมากมาย ล่าสุด แมทได้โพสต์ภาพท้องที่ขยายขึ้นอย่างชัดเจนในช่วงเดือนที่ 5 ทำให้แฟนๆ และเพื่อนๆ ที่ติดตาม รู้สึกดีใจและประทับใจมาก ผู้จัดคนเก่ง นก จริยา แอนโฟเน่ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อู้ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้ว และแมทก็ได้ตอบกลับทันทีว่า ตื่นเต้นแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังมีแฟนๆ หลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมทั้งรูปลักษณ์และความออร่าของคุณแม่ ที่ยังคงเปล่งประกายและสดใส แม้จะตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้ว การโพสต์ในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งการอัปเดต ที่ทำให้แฟนๆ ได้เห็นถึงความเติบโตของท้อง และการเตรียมตัวในการเป็นคุณแม่ของแมท ที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังดี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ